ผลัก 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 ตบลงแล้วทิ่มเลย สวัสดีครับ เอาใหม่ เริ่ม ตามองที่ไหนล่ะ อย่ามองพื้น
โยกโยก
เห็นไหม ล็อตจากขามือ เร็ว
ไม่ดู
ใจเย็นๆให้ตัวมันจมลงไปก่อน
เฮ้ย ให้ดูอะไร
นี่ตัวมันเหมือนกับเคลือบ
ให้ดูอะไร
ท่านี้เวลาบิดใช้สะโพกเหรอ เห็นไหม
ดูอะไร ดู
ได้ วันนี้เขาตีหัวช้อน ปั๊บพอเปิดเสร็จมือนี้ไปเลย เห็นไหมปั้งปั้ง ชก ใช้คิกบิดเลยไม่มีตีโค้ง เอาที่เราซ้อมเตะมาใช้ใน pattern หนึ่งใช้คิกบิดแล้วยิงเลย ยิงซัดขึ้นมาเลยจะสวยกว่า เร็วด้วย เริ่ม ก้าวขามา ค้างไว้ก่อนนะกลับไปท่านี้ใหม่สิ กลับไปท่านี้ใหม่สิ แทงซ้ายแทงซ้าย แล้วดูจังหวะนี้นะ หนึ่ง ตั้งมือ มือข้างนี้สิ เห็นไหมเป็นนี้เห็นไหมใช้ไม่ได้เราต้องตั้งสิตั้ง อย่าให้มันทิ่มออก เอาส้นออก เอาส้นออก ไม่ต้องเกรงขาขวาให้มากกว่านี้เอาส้นซ้ายออก เห็นไหมแล้วบิด บุ้ม ถ้าเราเอาปลายเท้าออกมันจะบิดได้ไงอ่ะ จังหวะที่เราตั้งเนี่ยเอาส้นออกเห็นไหมเขาตีมา ขึ้นไปรับก่อนรับอาวุธก่อน แล้วสับไปที่คอ งั้นต้อง มองก่อนเห็นไหม แล้วตัวไปพร้อมมือรับเสร็จปุ๊บฟันเลย เอาใหม่ยังแก้ทันแล้ว อีกวันอาทิตย์จะสอบเหลือเวลาตั้ง5วันแก้ได้เยอะเลยไป แล้วไปสอบแล้วเขาจะว่าไงไม่ต้องสนใจนะ ยึดที่ครูสอนไว้ ต่อไป ตอนตบให้เก่งหน่อยเก่งมือหน่อย ไหนไหมมือมันอย่างเงี้ยมันใช้ไม่ได้ ต่อไป หมุนตัวทีเลย Come on ดี หลบสวยถ้ามันชัดเจนขึ้นนะ